สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ
ตอนกุ้ง
เฮ้ยทำไมพูดภาษาเงี้ย
กรุง ก็วันนี้ดูดูฉากดูฉากของเรานะฮะวันนี้เป็นวันตรุษจีน
ตุกจริง
ตรุษจีน
นี่มีเชื้อสายตุกจริงเหรอฮะ
ดูตาครับดูตา
คงจริง
หน้าหน้าอาแปะมาก
ตรุษจีน
ตุกจริง
ครับผม
มันมันคืออะไรครับตรุษจีน
ตรุษจีนคืออะไรครับ
คือวันปีใหม่ของจีนค่ะ
ครับผม
ใช่
ครับแล้ววันนี้ก็จะมีการไหว้เจ้าเกิดขึ้น
แล้วอ่าฮะ
ใช
ใช่ใช่
่
มีเอ่อส่งของอะไรไปให้บรรพบุรุษอ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เอ่อ
ใช่ใช่
เอ่อได้ทำอาหารไหว้เจ้าแล้ว
ใช
ใช่ตอนเช้า
่
หลังจากนี้ตอนเช้าก็จะมีการเผา
ตอนเช้า ใช่ เผา
กระดาษเงินกระดาษทอง
กระดาษกระดาษทองเอาคุณฟุกหยิบขึ้นมาหน่อยครับ
อันนี้คือ อันนี้คือกระดักทองนะ
กระดาษทอง
นี่กระดักทอง
กระดาษทองอะไรกระดาษเงิน
อันนี้เป็นกระดักเงิน
แล้วอ่าครับผม
นี่เป็นกระดักเงินนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือทองนะคะเป็นทองแท่ง
แล้วอันนี้เป็นกระดักอะไร
กระดาษอ่าอันนั้น
กระดาษแดง
เออกระดาษแดง
อ้าวแล้วฉากเราล่ะ
ก็กระดาษ
ฉากเราก็
แล้วเราก็
แดง
กระดักเงินกระดักเงินทองแดงนะฮะ
ครับผม
อันนี้อะไรคะคุณปุ๊ก
อันนี้อันนี้อะไร
นี่เป็นเบเบ้
ไม่ใช่ครับเขาเรียกใบ
ไม่ใช่ใบเบรก
ใบเบิกทาง
อ๋อใบเบิกทาง
เอาไว้ให้
หลังจากที่เราเผากระดาษเสร็จแล้ว
ครับ
หลังจากไหว้เจ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ก็จะถ้าเราจะเผาอะไรนะเขาเรียกสิ่งอำนวยความสะดวกใช่ไหม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นสมัยนี้มันจะมีอะไรนะคะ iPhone บ้านทีนี้เขามีเผาคนใช้กันด้วยนะ
ใช่ จริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออใช่เอาไปให้บรรพบุรุษ
ก็ก่อนจะเนี่ยครับก่อนเผาสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องเผาเขาเรียกว่าใบเบิกทางนะครับก็
ใบเบิกทาง
ใช่เบิกทางไปสู่สวงสวรรค์ลำไหล
เดี๋ยวนี้ สวรรค์คุณคุณเคยไปสวรรค์ไหมฮะ
เคยครับ
ตอนไหนฮะ
ชั้นเจ็ด
ชั้นเจ็ด <laughs> เดี๋ยวนี้นะครับ
ไม่ใช่แล้ว
จักเลย
สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสตีฟจ็อบส์บอกแล้วว่า
ใช่
iPhone หก
ไปเปิดเออ ไอโฟน หกมี
ไปเปิดตัว iPhone หกแล้วนะคะอาม่า
ใช่ครับ
ใช่
บอกว่า iPhone ห้าไม่เอาแล้วเพราะว่าบนสวรรค์เขาเปิดตัว
ครับ
iPhone หกไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่แต่
ใช่ครับ
ใช่
นี่ถ้าส่ง iPhone หกไปอย่าลืมส่งที่ชาร์จแบตไปด้วยนะเดี๋ยวก็จะไม่มีที่ชาร์จแบตใช้
<laughs> ถ้าเกิดที่ที่ชาร์จแบตเสื่อมมาคุณฟุกทำยังไง
ส่งไปใหม
ส่ง่ไว้ใหม่
ส่งไปใหม
แล้วเขาจะ
่
ไลน์มาหาเราเหรอ
ได้
ได้เดี๋ยวนี้ได้หมดแล้ว
วัดแอป
ได้หมดเลย
WhatsApp โอ้โห
มี Facebook เดี๋ยวส่ง Facebook ไป
เอามาวัดแอปมา
อ๋อเดี๋ยวคุณลองลองตายสักครั้งเดี๋ยวผมจะลองส่งให้ว่ามันจะถึงเปล่า
ด้วย มาแล้วมาแล้ว
พวกคุณนอกเรื่องกันแล้วไม่
อ่า
โอเคโอเค
เอาไม่เอารายการเรามีสาระนะคะ
ต่อไปต่อไป อันนี้อันนี้คือ
โอเคครับผม
นี่คืออะไร
อะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรครับ
นี่คืออะไรนะ อะไรนะขอเสียงหน่อย
อะไรเขาเรียกอะไรว่าอะไรครับ
ทองค
ทองค
ทองคำ
ำทองค
ำถามจริง
ทองค
ำ
นี่คือทองคำ
ำอ๋อ คนจีนเขามีทองคำเป็นอย่างนี้นะฮะทองคำ
อันนี้ก็ทองคำ นี่ทองคำ
ทองคำอันนี้ทองคำอะไรครับอันนี้ทองคำกระทงใช่ไหม
อันนี้ทองคำแท่งไง
อ๋อจะได้รวยๆเวลาใช่
แล้วอันนี้อ่ะ
เสริม
ครับ
อันนี้
บารมี
เสริมบารมี
รวยป่ะ อันนี้รวยป่ะครับ อ๋ออันนี้ก็รวยสองอันรวยรวย
รวยๆอ๋อนี่นี่สมัยอากงอาแปะคุณฟุกนี่ตอนที่ขึ้นเรือมาจากเมืองจีนเนี่ยสงสัยต้องพกอันนี้มาแน่เลย
เขามีเงินอันไหนเงิน ใช่ มาอันนี้กับเสือใบเนินกับหมอนใบเนิน
เอามาทำอะไรมาปลูกฝิ่น
ใช่
ไม่ใช่ไหมปลูกฝิ่น
กัญชากัญชา
กระชาอ๋อ
เดี๋ยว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 นอกเรื่องนอกเรื่องไม่เอาค่ะรายการเรามีสาระเอาใหม่
ครับครับ
อะไรนะอันนี้คือทองเราก็
อาทอง
ใช่ใช่นี่คือทอง
ต้องเผาไปเหมือนกันนะคะ
อันนี้อันนี้อะไรอันนี้
ประทัด
เฮ้ยบุหรี่เปล่า
มาแล้ว
อะไร
อันนี้คือประทัดครับ
ประทัดประทัดประทัดใช่ไหมฮะ
ประทัดครับ ใช่ที่จุดบนฟ้าแล้วระเบิดสวย
ฟ้าเฮ้ย
ไม่ใช่นะมันพลุ
ๆอ้าวรู้
เฮ้ยอันนี้เฮ้ยเงินเดือนออกแล้วว่ะแบ่งกันเลยตรุษจีนเอง
อ้าวไม่มีแค่นี้ล่ะ
แล้วได้แล้ว
เฮ้ยมีนะมีกองนะมีกอง
อันนี้คือมัน มันจะมากับเข็มทองนะฮะมันจะมา
มาเป็น
ขอบคุณค่ะ
คู่กัน
อ่ะ
เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่เราต้องเผาไป
อันนี้ ธนบัตรใบละห้าร้อยบาทนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้เทพเจ้าอะไรครับรู้หรือเปล่า
ให้บรรพบุรุษ
ก
กวนอู
อ่าครับเทพจริงครับเทพจริงรู้จริง ครับ
ครับ
ใบละสิบล้านก็มีใช่ไหมครับทีมงานเราบอกมา
นั่น ทีมงานเราบอกมา
ผมใบละสิบล้าน
ทีมงานเราไม่รู้
ใช่
คุณฟุกลองตายสักครั้งนะครับก็เดี๋ยวผมจะเผาสิบล้านไปให้
จริงเนาะ
ได้ได้ได้
ได้
รอบหนึ่งนะ
โอเคครับ ครับผมวันนี้พวกเราก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเยาวราชนะครับก็
สบาย ไหนไปไหนนะไปไหนนะ
เยาวราช
ไปทำไมเยาวรักษ์
ไปกินเป็ด
ทำไมต้องเยาวรักษ์
อร่อยที่สุดแล้ว
เขาเป็นเขาเป็นไชน่าทาวน์
ถามจริง
ใช่แต่ก่อนผมเคยไปนะไปกินแค่ซุปอ่ะกินแค่น้ำซุปอย่างเดียวนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
อร่อยมาก คุณฟุกคุณฟุกเนี่ย
ถามจริง
ชอบสาวจีนใช่ไหม
ใช่
คุณฟุกเนี่ยเดินไปครับหืม
ถามจริง
ลูกสาวคงจริงนี่สุดยอดอ้าวอันนี้ผู้หญิงไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวละอันนี้ไม่เกี่ยวละนอกเรื่องของเรา
สุดยอดสุดยอด
เหมือนเป็นส่วนเกินยังไง
เองละ
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้นะคะ
โอเคครับงั้นเราก็ไปเยาวราชกันเลยครับผม
โอเคครับ ไป
ไป
ไปเลย
ไปดีกว่าไปเยาวราช
ดึงกระเด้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 ง
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เสาชิงช้าครับจะไปไหนกันเนี่ย
ไปเยาวราช
ไปทำอะไรเยาวราชคะคุณฟุ๊ก
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยไม่ใช่แล
โอ้ย้
ว
มีนี่พิซซ่าอิตาเลียน
ไม่ใช่แล้วคุณเอฟ ไปเยาวราชมันต้องมีเกาลัด
นี่
เกาลัดมี
เออมีอะไรอีก
ก๋วยจั๊บ
ใช่
มีอะไรอีกอ่ะ
โอ้ยเยอะแยะแถวนั้นน่ะ
ไม่รู้แหละวันนี้ผมว่านะมันเป็นวันตรุษจีน
มีสิงโตด้วย
ใช
ก็จะต้อ่งมีอะไรพิเศษพิเศษมากกว่าเดิมเยอะแยะ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ มีอะไรแนะนำไหมเยาวราชเนี่ยก่อนที่จะไปอ่ะรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ไม่รู้ละแต่ตอนนี้แดดร้อนอะไปกันเถอะ
เอาเลยแล้วก็
มา
ไปกันดีกว่าครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เยาวราชนะคะไปกันเลยค่ะ
ครับผมไปแล้ว ครับ ไปแล้ว
ไปเยาวราชนะคะโอเคคุณฟุ๊กขึ้น
ครับไปครับ
ได้ยินสิคะ ตอนนี้เราอยู่บนตุ๊กๆกันแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปเยาวราช
ครับตอนนี้เขาเรียกว่าระหว่างทางนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นเอ่อ
ระหว่างทางตรงกลางใจ
เฮ้ย
คุณตุ๊กคะ รถติดค่ะรถค่อนข้างติดเพราะวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ
ใช่ครับ เขาไปสั่งพิซซ่าครับเดี๋ยวค่ะ
คุณเอฟนี่ไม่จบกับพิซซ่า
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดเน่งเล่ยี่นะครับวัดประจำเยาวราชหรือว่าชื่อวัดว่า
วัดมังกรกำมลาวาสค่ะ
ครับผม
เกิดขึ้นตอนสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะ
ใช่แล้วเมื่อกี้เรานั่งตุ๊กๆกันมาเป็นไงคุณเอฟอธิบายสิ
โอ้ รถติด ร้อนมาก
คนเยอะ
แล้วก็คนโคตรเยอะด้วยครับ ไม่ใช่เยอะอย่างเดียวโคตรเยอะครับครับ
คนเยอะ ใช่ค่ะวัน
เนื่องจากวันนี้เป็นวันตรุษจีนฮะ
ตรุษจีนค่ะแล้วก็มีข่าวมาบอกว่าช่วงประมาณหกโมงเนาะเขาจะปิดถนนกันแล้วนะคะใครที่จะสัญจรไปมาแถวนี้ก็พยายามอย่าเอารถมานะคะเพราะว่ารถจะติดมากเลย
ครับผม
อ่า
และนี่ครับวันนี้เราก็จะมาทำบุญกันนะครับสำหรับคนปีชงนะครับ
ปีชงมีอะไรบ้างคะปีนี้
อ่ามี
อีวอก
มะเสง
ปีขาน อ่าปีขานปีขาน
แล้วก็มีปีกุล
มั่วละมั่วละ
นี่ไงข้างหลังมีมะเสงปูนวอกขานค่ะสี่ปีที่ชงใครที่แบบเออปีนี้ปีชงเนาะก็สามารถมาทำบุญกันที่วันนี้ได้นะคะ
ครับผม นี่ครับ ครับผม ครับอ่าแล้วเราก็เข้าไปทำบุญกันเลยดีกว่า
เตรียมตังมาหรือเปล่า
เราไม่ได้เตรียมมาสิคุณฟุกก่อนแล้วกันนั้นอ่ะ
ยืมคุณเอฟแล้วกันถ้างั้นนะ
เอ้ยโอเคครับ
เขาไม่เรียกทำบุญแล้วค่ะได้ยืมอ่ะ
เอองั้นก็
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมมา
ไป
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในวัดเล่งอี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะมีเทพเจ้าหลายองค์มากเลยครับสำหรับสักการะบูชาเออ
แล้วก็แก้ปีชง
ใช่ปีนี้ปีชงของมีวอกกุลขานแล้วอะไรอีกนะเอ่อมาเสงอ่ะมาเสงครับผม
มามาเสกปะ เออนั่นแหละ
ครับโอเคครับตามไปดู
ที่บอกว่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ซะมากมายสุดท้ายที่รักเธอเล่นน้ำลายไอ้ฉันก็รักก็หลงดีใจสุดท้ายที่รักหลอกฉันสวุ่นวาย
ครับหลังจากเราเดินมาเหน็ดเหนื่อยนะครับเข้าวัดเข้าวาไหว้เจ้าเดินผ่านจะกินขนมก็ไม่กินสุดท้ายเราก็มาหยุดที่ร้าน
เหนื่อยมาก ร้านนายเอกค่ะก๋วยจั๊บนายเอกชื่อดังของเยาวราช
ครับผม ครับผม
นายเอก
แล้วนี่เราก็ดูอาหารครับเราก็สั่งกันมาก็มีอันนี้
อันนี้นะคะคุณเอฟ
น่าจะเป็นเอ่ออะไรซี่โครงหมูนะ
ซี่โครงหมูตุ๋น
อ่าซี่โครงหมู
ข้าวซี่โครงหมูตุ๋นอันนี้ข้าวหมูกรอบ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บชื่อดังนะคะชื่อเป็นอาหารชื่อดังของร้านอันนี้ก็จะเป็น
ครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็น
อะไรนะซี่ซี่โครงตุ๋นฟัก
ซี่โครงใช่ ใช่
คุณฟัก
ใช่ไหม
ใช่
ฟักเออใช่ใช่
น่าใช่ใช่
ครับผม
ใช่วันนี้นะฮะ
ก็ไม่ไหวแล้ว
ที่
ต้องลองผมก็
แถวนี้ก็คนเยอะมาก
คืออยากอยากทานแล้ว
อยากทานแล้ว
ใช่
อยากทานแล้ว
มาก
ไปะปะ
โอเคครับ
ลอกกันเลย
เริ่มทำทำกินทำกิน โอ้ยนี่มันกินยากไอ้บุ๊กมึงจัดดิกูไม่ได้กินเลย
ไม่เอา
อร่อยมากค่ะเร็ว
ไม่ไม่ไม่อยากกิน
ครับไม่ไม่ต้องพี่โกนะครับแค่ลองชิมน้ำหน่อยครับว่าอร่อยเปล่า เด็ดจริงครับเด็ดจริง
ของเขาดีจริง ต้องมันหมูครับ เสร็จยัง เสร็จยังไปเลย
ผ้าเยอะตลอด ไม่ได้ยินไหม
ใครชิมครับใครชิมใครชิม
คุณเอฟชิมเลยค่ะ
โอเคครับผม โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่า ความรู้สึกจึงทรมานและโหดร้าย
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก
ใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก
ล้านที่กาล่าเลิกกองคำรามเบิกฟ้าผู้คนมากมายท่องเที่ยวเมืองมายาลมซาซุกกองเพลิงอยู่ในดวงตาจ้องมองที่งานการแสดงพิเศษ
มันร้อนมาก
นักมายากลระเบิดกลจนพันนากันช่างยานผู้ชมไม่ลงลืมจากการเวลาก็เอาอะไรมาใส่ลงไปในกล่องดำต้องเหลือแต่ความว่างเปล่า
อยากเป็นตุ๊กตาหน้ารถของเธอแค่เพียงคนเดียวรู้ไหม
ช็อกโกแลตฉันว่าฉันจะทานตามแม้เธอจะมีใครไม่สนใจ ใครชีวิตที่มีหัวใจ
รังมันไว้ทำไมคนอื่นกันแน่จะทำไรกันแน่
ปล่อยให้วัวหายแล้วค่อยมาล้อมคอกออกกินตา
เธอมีค่ากว่าคำว่ารัก คือแสงเรืองรองที่รอมานานและจากวันนี้หัวใจฉันที่มี จะมีแต่เธอ
ก็ไม่ต้องถามมีหรืออยู่ทั้งคนถึงเนี่ยจะปกป้อง
โอ้ย ปกป้องปกป้องอะไรกันฮะ ลือก็เหมือนกันอาจารย์สิเรื่องมันยังไม่เกิดเลยจะกลัวทำไม
ใช่ กลัวทำไม
โอ้ยแยกย้ายกันทำงานเลย
อุปปะ พระนครแห่งนี้ ทำไมรูปร่างหน้าตาทางสถาปัตยกรรม มันช่างผิดแปลกยิ่งนัก แปลกกว่าพระนครเชียงขวางของข้าจริง
เออว่ามีอะไรเล่นแล้ว ว่าจัดการเอง บ้านเมืองของข้ามันสิแปลกกันได้เลย
หมาพี่ใหญ่เลยกับมึงแต่ตัวก็บอกพี่อะไรแกยังดูรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันยังมึงนั่นเลย
เฮ้ยพูดรัวเลยวะฮะ ลุกขึ้นก่อน เออลุกขึ้นก่อนหัวนมตั้งเตาเลยวะ ไปไปไป นั่งนั่งชาลักวัวออกมา เออนั่งเลย
นั่งเลยลือ
นั่งเลยมันจะรออะไรวะโอ้ยคนกันเองทั้งนั้นใครๆก็มานั่งกันเรื่องจะหมด ลงสิ
นั่งอย่างนี้ ใช่นั่งข้างบน
สั่งสอนเขาหน่อยอันเฉยโอ้ยใครก็นั่งกันคนโบราณโบราณ พวกเรา อย่าลงมานะ โอ้ย จังสิ
น้ำชาฝีมือจางซี่ มาแล้วค่ะ
โอ้ยทำตัวเหมือนแม่ทุกวันเลยวะ เป็นยังไง
อุ ปะ นี่มันน้ำอมฤตอันใดกัน ทำไมถึงช่างหอมหวน หอมหวาน เหมือนกับแม่หญิงผู้นี้ ผู้ที่หยิบยื่นน้ำอมฤตมาให้กับข้า
โอ้ยนี่เจ้าเป็นใครกันอย่ามายุ่งกับจางจี้ของข้านะ
กูเป็นใครมึงไม่ต้องร่วงรู้ดอก เพียงแต่กู เป็นบุรุษนักรัก และหลงไหลในตัวแม่หญิงผู้นี้มากเท่านั้นเอง
โอ้ยไอ้ เฉย เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นไร สบายดี
โลกโลกเลย เฮ้ย
สับบุรุษผู้นี้ มึงช่างเป็นคนดียิ่งนัก ที่มานครเชียงขวางกู ควรจะมีคนดีเยี่ยงมึงที่เป็นเจ้าเมือง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วนี่ทำอะไรกันเนี่ยฮะอ้าวหนึ่งทำไมลือเป็นคนแบบนี้โอ้ยว่าจะให้มาทำงานดูสิหลักฐานยังคามือเลย จ้าสิ ทำไมลือเป็นคนอย่างนี้ เตรียมมากับมือแท้ๆเลยโอ้ยหลักฐานยังคามือหัว อ้าว อ้าวขอโทษ อะไร ไม่ สนุกมากไหมเนี่ยฮะ โอ้ยเก็บร้านให้มันเรียบร้อยเลย โอ้ เก็บเลย เรียนไหนจะเงินเรียน
ทุกคนคะทุกคน
อะไรวะ
ชายหนุ่มผู้นี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เป็นตายร้ายยังไงก็ไม่รู้
ตรงไหนอะคุณหนู โอ้ย ตายมันก็คุณหนูเนี่ยแหละเว้ย โอ้ยมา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  เฮ้ย พวกลือดูสิทำไมหน้าตามันแปลกจากมนุษย์มานาอย่างนี้วะ
ใช่ แปลกจริงๆ
นี่ทุกคนอย่าไปสนใจเรื่องนั้นสิเขาอะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะเขาต้องการความช่วยเหลือนะ
โอ้ยเอาคุณหนูลีมิใครก็ไม่รู้อ่ะว่าไม่อยากช่วยใช่ไหมจังซี่
ใช่ค่ะ แต่บุรุษผู้นี้เป็นบุตรของท่านผู้อาวุโสโคกนะ
ฮะ อะไรนะ
ข้าไม่โกหกหรอก
อุปะ ท่านผู้อาวุโสโครก
อากู
แก
อากูลูก อ๋อ
ข้าภูมิใจในตัวเจ้าเหลือเกิน ที่เจ้านะ ได้ใช้วรยุทธ์ที่ข้าพร่ำสอนไปในทางที่ถูกต้อง ข้าไม่เคยนึกเสียใจเลย ที่วันนั้นข้าเก็บเจ้ามาเลี้ยง
ท่านพ่อ
ข้ามีสิ่งสุดท้ายจะมอบให้กับเจ้า
จะทำอะไร
นั่นก็คือ ลมปราณสุดท้ายของข้าทำไมมันไม่ได้ให้แกว่าเหรอ ข้าเตรียมใจมาพอแล้ว เฮ้ย ทำบ้าอะไร มา ถือว่านี่คือคำขอร้องสุดท้าย ระหว่างเพื่อน
ข้าข้าไม่เข้าใจ มันคืออะไรกันท่าน
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ ท่านพ่อ ร่างกายของข้า มันมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วท่านพ่อ
ดีแล้ว ที่ข้าทำแบบนี้ ก็เพราะว่าข้าอยากจะไถ่โทษถึงสิ่งที่ข้าไม่สามารถ ช่วยเจ้า ตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงได้
ไม่ท่าน ข้ามีพ่ออยู่แล้ว ชื่อของเขาก็คือ โคเชียงอัก
เฮ้ย
ฮะ ฮะ ท่านพ่อ ร่างกายของข้า มันหายไปปกติแล้วท่านพ่อ ฮะ ท่านพ่อข้าเป็นอะไรอ่ะ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อจะเป็นอะไรอ่ะ ท่านพ่อท่านพ่อท่านตื่นสิท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านเป็นอะไรท่านพ่อได้ยินข้าไหมท่านพ่อ ท่านพ่อผู้สองท่านพ่อข้าเป็นอะไรอ่ะท่านช่วยท่านพ่อมาด้วยท่านพ่อผู้สองท่านพ่อ ท่านพ่อที่ข้าท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านตื่น ท่านตื่น ดูท่านพ่อข้าด้วยท่านท่านพ่อข้าเป็นอะไรอ่ะท่านพ่อ ท่านตื่นท่านพ่อข้าด้วย
อามิตาพุทธ อาตมาคงหมดหนทางที่ จะรักษาเขาแล้วล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว เขาได้มอบพลังปราณสุดท้ายไว้ให้กับประสบ ประสบควรใช้พลังนั้น ไปในหนทางที่ถูกต้อง อย่างน้อย เขาก็จะได้นอนตายตาหลับ
เออมิสเตอร์ ไม่ ท่านพ่อ ข้าไม่ต้องการพลังของท่าน ข้าต้องการได้ท่านพ่อ ท่านเจอสิท่านพ่อท่านพ่อ ท่านพ่อ
เจ้าจะไปไหนเหรอท่านออกยา แต่เจ้าจะไปถูกเหรอ
อยู่นี่เถอะผมเมือง
กูจะกลับพระนครเชียงขวาง เพื่อมาทำการศึก หากกูได้ชัยแล้ว กูจะใคร่เดินยูเทิร์นย้อนสอน กลับมาเยี่ยมพวกมึงสืบไป
เจ้าจะไปคนเดียวเลยแม่
หาไม่ได้ ในคราวนี้ กูมีสหายร่วมรบปกศึกราวหนึ่งกองกอง ฉันแต่มีฝีมือยิ่งนัก เว้ยเว้ย พวกมึงจงออกมาปรากฏตัว ให้มันได้เห็นศักดาของพวกมึงบัดเดี๋ยวนี้
เก่งมากแน่เลย
เนี่ยคนไทยวันเนี้ยเริ่มถ่ายคนละแนวกันอ่ะ ฝั่งนู้นกับผม
ทูลถวายกันออกยา เราเดชสหายแอฟโรกับ
ส่วนข้าก็รับใช้ท่านจนวันตราย
จากอะไรกระหายเลือดสิงโต
พวกมึงลุกขึ้นได้ พวกมึงลุกขึ้นได้
เนี่ยผมเป็นกล้องเล่นแบบตามอารมณ์คนอ่ะ
พวกมึงลุกขึ้นได้ ดีดี ยามศึกครานี้ มีพวกมึงร่วมรบตบศึก คงได้ชัยจากกองทัพพม่าราเมงเป็นแน่แท้ จะรีบไปหาบิดามึงหรือ เอาละ
กล้องไม่ถ่าย
ต้องขอตัวกีฬา
ถ้าถ้าไม่มีขาตั้งนี่กล้องกล้องสั่นใช่ไหม
ลาก่อน รอ
เห็นไหมล่ะอาฟู ตอนนี้ทุกคนในเมืองอ่ะก็ยอมรับเจ้าแล้วไง
เล่นถ่ายแบบ
ยอมรับ ยอมรับอะไรในตัวข้าเหรอหลิง
อย่าบอกว่าเจ้าคือคนจีน
ถ่ายวิดดอมเมื่อวานแบบนี้เลย แบต
ข้าเป็นคนจีน
เป็นจบแล้ว น่าทัน
แล้วอาฟู่ ก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกับชาวเมืองอย่างมีความสุข บุญคุณต้องทดแทน แค้นต้องชำระ แม้ว่าสำนวนนี้จะเป็นสำนวนที่งดงามเพียงใดก็ตาม ก็ไม่สามารถเทียบกับจิตใจอันบริสุทธิ์ ที่สามารถให้อภัยกับเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดได้ อาฟู่ ก็ได้แสดงถึงจิตใจอันปราศจากความชั่ว และได้พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็น นี่แหละ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจและน่ายกย่องยิ่ง
เออจบจบ
เพราะว่าเขานี่แหละ คือคนจีน
ยังไงพวกเราก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ใช่
เราสามคนเลย ผมนี่รู้สึกว่าจะเด็กสุดเพราะหน้าตาผมเด็กสุด
ไม่จริง
บ้าแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ไม่จริงไม่จริง
แล้วแล้วก็แล้วก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมที่เป็นวัยรุ่นนะครับ
ครับ
ช่วยกัน
บักใช่ช่วยกันอะไรครับ
สืบสาน
รักษาความสะอาด
เออ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับ
ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมนะคะ
สืบสานวัฒนธรรมนะฮะไม่ว่าเป็นของไทยของจีนอะไรที่มันดีๆ
ใช่
ใช่
ก็เก็บไว้
รักษามันไว้
ใช่
วันนี้ก็
ยังไงก็วันนี้เราก็เหนื่อยมามากพอละ
เนี่ยใช่ไปเที่ยวกัน
ทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งดูละครเวทีโอ้โหเยอะ
ทั้งกินทั้งโอ้
ทั้ง
แยะไปหมด
ใช่
สองอาหมวย
ใช่
เออ
อาม่าด้วยสองอาม่าด้วย
เอ้ยอาม่าวันนี้หนักบาปนะครับบาปนะพูดนี้
ไม่บาปไม่บาปไม่บาปพอพอเรื่องไร้สาระพอละพอละ
สองอาม่าด้วย
ว่า
สำหรับรายการของเรานะฮะก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
พบกับรายการตะลอนกรุงได้ใหม่ทุกวันนักขัตฤกษ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
ทางช่อง
ช่อง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
ยี่สิบเอ็ด
เวลา
เวลา
เดิม
เวลาเดิม
เวลาเดิมนี่เวลาเท่าไหร่คะ
เวลาเดิมแล้วครับ
เวลาเดิม
โอ้ย
ครับโอเคครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
อ่าซินเจยุย
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ
ซินนี่พวกชาย
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่า ความรู้สึกจึงทรมานและโหดร้าย